สวัสดีครับครัวคุณชินอร่อยง่ายๆสไตล์บ้านๆเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำแกงป่าปลากดทานกันครับสูตรนี้เด็ดเผ็ดร้อนจริงๆครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำสามารถกดแชร์เก็บเอาไว้ทำตามได้เลยนะครับอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวไปเริ่มทำพร้อมกันเลยครับข้าวโพดอ่อนเอามาหั่นแฉลบตามผมได้เลยครับ ถั่วฝักยาวเอามาหั่นเป็นท่อนๆตามผมได้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหั่นมะเขือนะครับให้เอาเกลือละลายในน้ำแบบนี้นะครับจะช่วยให้มะเขือไม่ดำนะครับจากนั้นก็หั่นมะเขือได้เลยครับเสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือไว้ครับ พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าเอามาหั่นแฉลบ ใบมะกรูดเอามาฉีก จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับจากนั้นใส่พริกแกงลงไปตามด้วยกะปิเล็กน้อยครับผัดให้เครื่องแกงสุกและส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ จากนั้นใส่น้ำปลาลงไปครับถ้าเราใส่ไปในขั้นตอนนี้จะทำให้หอมมากยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปครับ รอให้น้ำเดือดใส่กระชายลงไปครับหรือใครจะไปผัดพร้อมกับพริกแกงก็ได้นะครับจากนั้นรอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกครั้งใส่ปลากดของเราลงไปครับ อย่าคนนะครับถ้าคนจะทำให้แกงของเราคาวได้นะครับจากนั้นปิดฝาไว้ครับ ผ่านไปสัก 2-3 นาทีเราจะเปิดฝาออกนะครับจากนั้นใส่มะเขือลงไปครับ จากนั้นปิดฝาครับ ปิดฝาทิ้งสักประมาณ5นาทีนะครับจากนั้นเปิดฝาออกครับจากนั้นคนได้ครับ เราจะปิดฝาทิ้งไว้อีก2นาทีครับ ให้มะเขือสุกครับจากนั้นใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ข้าวโพดอ่อนลงไปครับตามด้วยพริกชี้ฟ้าและใบมะกรูดจากนั้นปิดฝาทิ้งไว้อีกรอบนึงครับให้ผักสุกจากนั้นเปิดฝาออกครับ การที่เราปิดฝาจะทำให้ทุกอย่างสุกไวขึ้นนะครับจากนั้นใส่ผงนัวลงไป1ช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราลงไปครับ จากนั้นก็กดใบกะเพราให้จมน้ำครับ ระหว่างนี้หอมมากๆเลยครับสูตรนี้เผ็ดเด็ดร้อนครับ จะเป็นกับแกล้มก็ได้จะเป็นกับข้าวก็ดีนะครับและปลาวันนี้ได้มาจากน้องๆให้มาครับน้องๆไปตกเบ็ดได้มาตัวโตๆเลยครับมีไข่ด้วยครับทำแกงป่านี่เข้ากันดีมากๆเลยครับปลากดไม่ยากครับเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ เพื่อนๆดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวคุณชินด้วยนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำเมนูอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะครับวันนี้แอบเสียงแหบนิดนึงนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ